โครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด ภายใต้แผนงานโครงการที่มีวัตถุประสงค์เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ตามบัญชีท้ายพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหา เยียวยา และฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่กระจายตัวอยู่ทั่วโลก และยังคงมีแนวโน้มการระบาดอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจและสังคมของประเทศในระยะถัดไป และจำเป็นต้องมีการมุ่งเน้นการกระตุ้นให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจในท้องถิ่น เพื่อลดผลกระทบจากการหดตัวของภาคเศรษฐกิจสำคัญ รวมทั้งจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรของภาครัฐในการลงทุน เพื่อพยุงเศรษฐกิจและเกิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายในของประเทศเป็นหลัก คณะรัฐมนตรีจึงมีมติเห็นชอบกรอบนโยบายฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมของประเทศในด้านต่างๆ ที่สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เสนอเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งหนึ่งในนั้นมีกรอบนโยบายด้านการเกษตร โดยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต พัฒนาศักยภาพการผลิต ต่อยอดของเดิมให้ดีขึ้น เน้นการผลิตในรูปแบบเกษตรสมัยใหม่ เกษตรแปลงใหญ่ เกษตรแม่นยำ ที่มีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เหมาะสมมาประยุกต์ใช้ มีการสร้างความร่วมมือ การบริหารจัดการในการเชื่อมโยงการตลาด ตลอดห่วงโซ่อุปทาน มีการสร้างความร่วมมือการบริหารจัดการที่เชื่อมโยงตลอดห่วงโซ่ ตั้งแต่การวางแผนการผลิต การแปรรูป การตลาด ตลอดจนการวางระบบโครงสร้างพื้นฐานด้านการเกษตร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุนการผลิต รวมทั้งมีการพัฒนากระบวนการผลิตที่ถูกสุขลักษณะ ได้มาตรฐานความปลอดภัย โครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่ และเชื่อมโยงตลาด มีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต และลดต้นทุนการผลิต ให้กับเกษตรกรหรือกลุ่มเกษตรกร โดยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เหมาะสม รวมทั้งเครือข่ายความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆ ในการร่วมกันบริหารจัดการให้เกิดประสิทธิภาพ และเพื่อยกระดับการผลิตไปสู่สินค้าเกษตรที่มีคุณภาพมาตรฐาน สอดคล้องกับความต้องการของตลาด และอุตสาหกรรมต่อเนื่อง โดยเฉพาะอุตสาหกรรมอาหาร อุตสาหกรรมพลังงาน อุตสาหกรรมเคมีภัณฑ์และยา ที่มีมูลค่าเพิ่มสูง เงื่อนไขการเข้าร่วมโครงการ หนึ่ง เป็นแปลงใหญ่ที่ผ่านการรับรอง และอยู่ในระบบของกรมส่งเสริมการเกษตรที่ได้เสนอความต้องการ ขอรับการสนับสนุนงบประมาณ ซึ่งคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อนุมัติงบประมาณไว้แล้ว สอง เป็นแปลงใหญ่ที่จดทะเบียนวิสาหกิจชุมชน ประเภทนิติบุคคล ตามประมวลแพ่งและกฎหมายพาณิชย์ สาม ขอรับการสนับสนุนงบประมาณ ต้องไม่เกินวงเงินเดิม ที่เคยเสนอขอความต้องการ และได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้ว สี่ แปลงใหญ่ที่ขอรับการสนับสนุนโครงการ ต้องดำเนินกิจกรรมที่ไม่ซ้ำซ้อนกับโครงการอื่น ภายใต้แผนงานโครงการที่มีวัตถุประสงค์เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ตามบัญชีท้ายพระราชกำหนด การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ให้อำนาจกระทรวงการคลัง กู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหา เยียวยา และฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้ จังหวัดนครราชสีมา มีกลุ่มแปลงใหญ่ที่เข้าร่วมโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่ และเชื่อมโยงตลาด จำนวน สองร้อยหกสิบห้า กลุ่ม ซึ่งมีหน่วยงานรับผิดชอบได้แก่ กรมส่งเสริมการเกษตร กรมการข้าว กรมปศุสัตว์ กรมประมง การยางแห่งประเทศไทย และกรมหม่อนไหม รวมวงเงินที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติจำนวน หกร้อยสามสิบเอ็ดล้านสี่แสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท กลุ่มแปลงใหญ่ที่เข้าร่วมโครงการ จะต้องจัดทำเวทีชุมชน วิเคราะห์และประเมินศักยภาพ โดยใช้แนวทางและหลักเกณฑ์ การจัดชั้นคุณภาพของแปลงใหญ่ เพื่อเป็นฐานในการต่อยอดการพัฒนา ห้า ด้าน ประกอบด้วย ด้านการรวมกลุ่มเกษตรกร ด้านการบริหารจัดการ ด้านผลการดำเนินงาน ด้านการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ และด้านความยั่งยืนของกลุ่ม จากนั้น กลุ่มแปลงใหญ่ที่เข้าร่วมโครงการ จะต้องทบทวนกิจกรรม ในโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด พร้อมจัดทำแผนการดำเนินงาน แผนการใช้จ่ายงบประมาณ ให้สอดคล้องกับโครงการ ภายใต้กรอบวงเงินที่เสนอขอ และเมื่อทบทวนกิจกรรมในโครงการ และปรับปรุงแผนการดำเนินงานในโครงการแล้ว จะต้องเสนอต่อคณะกรรมการบริหารโครงการ ยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่ และเชื่อมโยงตลาด ระดับอำเภอ พิจารณาให้ความเห็นชอบ และเสนอคณะกรรมการบริหารโครงการระดับจังหวัดเพื่อพิจารณาอนุมัติ หน่วยงานที่เป็นเจ้าของสินค้าแปลงใหญ่ในพื้นที่ จะต้องรวบรวมแผนการดำเนินงาน และแผนการใช้จ่ายงบประมาณ ของกลุ่มแปลงใหญ่ที่ได้รับการพิจารณาอนุมัติ จากคณะกรรมการระดับจังหวัด เสนอหน่วยงานที่เป็นเจ้าของสินค้าแปลงใหญ่ ระดับกรม เพื่อขอรับการจัดสรรงบประมาณต่อไป แผนการดำเนินงานและแผนการใช้จ่ายงบประมาณ โครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด ที่กลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่จำนวน สองร้อยหกสิบห้ากลุ่มได้ทำการเสนอขึ้นมานั้น คณะกรรมการขับเคลื่อนงานนโยบายสำคัญ และการแก้ไขปัญหาภาคการเกษตรระดับจังหวัด หรือ ซี โอ โอ ได้มีการจัดประชุม พิจารณาโครงการเร่งด่วน ภายใต้กรอบนโยบายการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมีเกษตรอำเภอ และตัวแทนกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่จากทุกอำเภอ ร่วมนำเสนอโครงการในกรอบนโยบายฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ ด้านการเกษตร เมื่อวันศุกร์ที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับเงื่อนไขการเข้าร่วมโครงการ ที่กลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ จะต้องจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชน ประเภทนิติบุคคล ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ สำนักงานเกษตรจังหวัดนครราชสีมา ได้มีการเชิญประธานแปลงใหญ่และสมาชิก เข้าร่วมประชุมเพื่อรับฟังคำชี้แจง วิธีการจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชน ประเภทนิติบุคคล ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ โดยได้รับความอนุเคราะห์จากสำนักงานพาณิชย์จังหวัด และสำนักงานสรรพากรจังหวัด ร่วมเป็นวิทยากรและให้ความรู้แก่สมาชิกแปลงใหญ่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเมื่อวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายณัฐกิจของทิพย์ รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร ได้เดินทางมาพบปะกับพี่น้องเกษตรกร สมาชิกแปลงใหญ่ที่เข้าร่วมโครงการ ยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่ และเชื่อมโยงตลาด เพื่อทำการชี้แจง เน้นย้ำหลักเกณฑ์ ทำความเข้าใจให้กับกลุ่มแปลงใหญ่ที่เข้าร่วมโครงการ ให้เกิดความเข้าใจในแนวทางเดียวกัน และเพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของคณะรัฐมนตรี ที่ได้อนุมัติวงเงินงบประมาณให้กับกลุ่มแปลงใหญ่ที่เข้าร่วมโครงการแล้วนั้น